ซ้ายนี้ใช่ไหมอ่ะ
ซ้ายซ้ายเอาพี่ โอ้ยเพราะว่าเรามีแววเข้าคุกว่ะทุกคน
สวย
สมาคมแม่บ้านจกใบกัน
จะทำได้ไหม
แล้วหนูเป็นหน่วย
ทำได้หรือเปล่า
ทำได้หรือเปล่า
งานหนูทำได้ใช่ไหมเนี่ย
ตื่นเต้นอู
วิ่งครับ
โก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 
วิ่งครับบังคับเองวิ่งครับ
ไป
ไอหนูเต้นไม่ไหว
รถไม่มีแรง มิวสิกรถไม่มีแรง มิวสิกรถมันไม่มีแรง
มันน่าจะหนักสีหรือเปล่า
มันจะรอดไหมเนี่ย
ลงวิ่งไวกว่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า สู้เขาพี่ขนมปัง
โอ๊ย
สู้เขา สู้เขา
โอ๊ย
โดนยิ่งกว่าโดนตำรวจไล่คือขับรถขึ้นเขา
มันน่าจะใกล้พังน่ะ ทำไมคันนู้นเขาดูเซียนกันจังเลยวะ
ถึงอาจจะต้องออกรถใหม่
ต้องเอาไปซ่อมก่อนนะสิเดี๋ยวเราไปซ่อม เออ เฮ้ยเรากลับทางไหนสรุป
ชื่อพาเธอลอย ล่องไปในอวกาศ เรียกช่างก่อนไหมอันนี้
ตาย ตายตายตาย
น่าจะโทรตามแล้ว
ได้แล้วแหละรอดแล้วแหละ
พี่คีพี่เหรอได้ยินเสียงไหม พี่
โอ้ไม่ทันละ
เผื่ออันเชิญ
เฮ้ยมาพอดีเลย
มาพอดีเลยว่ะ
เฮ้ยกำลังคุยกันอยู่ว่าจะออกมาตรงนี้หรือเปล่า
ไงล่ะ
อุ้ย ทำไมถึงเก่งจังเลย
ว้าว
โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย
ไงล่ะคะ
เราก็นั่งล่มๆเลยตรงนี้ ในระหว่างที่คนอื่นเขาวุ่นวาวุ่นกับการหา ตัวคนร้ายอยู่นั้น
เรามานั่งสวดภาวนาให้เขาแบบ
เราก็นั่งฟังเสียงกบ
มีชีวิตรอดปลอดภัย
เสียงลม ใช่
ขอให้ ทุกคน มีชีวิต
หายใจเข้า ลมหายใจลง ดังดอกไม้บา
ฮัลโหล
น
อะไรนะ
ภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำช่ำเย็น
ทำไม มีปัญหาอะไรคะไม่ทำงานแล้วมีปัญหาอะไร
ดังน้ำความว่างเปล่า เป็นว่างเปล่า
มีตังค์ครับไม่ต้องรวยก็มีคนเลี้ยงครับ
ขอขอให้ทุกคนมีชีวิตรอดปลอดภัย
สาธุ
ไม่ได้ครับ
สาธุบุญโยเลค่ะ
ไม่ได้ดิลูกน้อง
ดังดอกไม้
ลูกน้องต้องหาให้ครับ
บา น
แล้วไม่มีครับพี่ก็หา
ภูผาใหญ่กว้าง
ชาวบ้านเขาเลยครับ
ดังสายน้ำช่ำเย็น
หมดตัว
สาธ
สา
ุ
ธุ